มากันเยอะมากเลยนะเนี่ยประมาณกี่คนดีคะเนี่ยถ้าประมาณด้วยสายตา
ตีเป็นพันคนได้ไหมคะ
โอ้พันคน
ทุกคนที่มาอยู่ที่นี่คือทุกคนที่อยากเห็นอนาคตของประเทศไทยดีขึ้นใช่ไหมคะ งั้นเราเริ่มกันเลยไหมคะ
โอเค ก็คือตามข้อเรียกร้องของเราเนี่ยที่บอกว่าห้ามคุกคามหยุดคุกคามนักเรียนแล้วก็บอกว่าให้เปลี่ยนแปลงกฎที่ล้าหลังปฏิรูปการศึกษาซึ่ง3อย่างเนี้ยถามว่ามันเกินหน้าที่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการไหมคะที่จะรับเรื่องไปพิจารณา
ไม่
แต่เขาบอกว่าเขาถูกคุกคามค่ะทุกคน การคุกคามเนี่ยเราว่านะก็ท่านรัฐมนตรีเนี่ยน่าจะเข้าใจอะไรสักอย่างผิดไปนิดนึงทุกคนว่าไหมคะ
เหมือนคิดเหมือนกันคิดอย่างนั้นเหมือนกันเลยค่ะ
ใช่เพราะว่าตอนนี้มีแต่นักเรียนที่โดนคุกคามไม่เห็นจะมีข้าราชการคนไหนที่โดนคุกคามเลย
ทั้งที่ท่านเนี่ยได้รับเงินเดือนจากภาษีของประชาชนเพื่อไปดำรงตำแหน่งตรงนั้นการที่เราขอให้ท่านรับผิดชอบในการลาออกจากตำแหน่งเนี่ยมันก็คงไม่ได้มากไปสำหรับ ประชาชนตัวเล็กๆอย่างเราหรอกใช่ไหมคะ ปัจจุบันเนี่ยค่ะ ในสถานศึกษามีการคุกคามเด็กเป็นจำนวนมากซึ่งมันคนละสเกลกับที่ท่านรัฐมนตรีได้พูดเอาไว้เลยการคุกคามเด็กนักเรียนเนี่ยค่ะในสถานศึกษามีทั้งคุกคามทางเพศมีทั้งคุกคามด้วยวาจาทำร้ายจิตใจทำร้ายร่างกาย แล้วการทำร้ายร่างกายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วครูมักจะอ้างด้วยคำว่าอะไรรู้ไหมคะหวังดี โดยมี wording นะคะที่เขาบอกว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี ซึ่งไอการกระทำแบบนี้ค่ะนอกจากจะส่งเสริมอำนาจให้ครูเนี่ยมีอำนาจที่จะลงไม้ลงมือกับนักเรียนได้แล้วเนี่ยกระทรวงศึกษาธิการก็แทบจะไม่ได้มาควบคุมดูแลเลยว่าครูเนี่ยมีอำนาจโดยมิชอบหรือโดยชอบธรรมตรงไหนบ้าง
คุณนายเนี่ยเขาพูดว่าเนี่ยมีนักเรียนทั่วประเทศอ่ะแค่1% 3-4 คนเองที่โดนตีอ่ะมีแค่ 3-4 คนเองจริงไหมครับ ไหนใครโดนตียกมือหน่อย
ไหนใครเคยถูกโดนด่าบ้างยกมือหน่อย ซึ่งแปลกมากที่สถานศึกษาเนี่ยเป็นสถานที่ที่ไว้เพาะพันธุ์ต้นกล้าเพื่อเป็นเมล็ดพันธุ์ของชาติในอนาคตเนี่ย ทำไมถึงยังมีครูที่ใช้อำนาจโดยมิชอบอยู่ ทุกคนสงสัยกันไหมคะ
สงสัยค่ะคุณนาย
ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมีครูสั่งเด็กหมอบกราบครูด่าเด็กเมื่อกี้ก็เป็นหลักฐานชั้นดีแล้วว่ามันไม่ใช่แค่1 หรือ 2 1% ด้วยซ้ำมีครูเนี่ยบอกว่าผ่านน้ำร้อนมาก่อนตัวเองมีประสบการณ์มากกว่านักเรียนทำไมนักเรียนถึงไม่ฟังเชื่อฟังเขา ทุกวันนี้เนี่ยเราจะได้ยินข่าวที่คุกคามทางเพศที่ครูเนี่ยบอกว่าเอาล่ะถ้าสมมุติว่าเธอเกรดไม่ดีใช่ไหมรู้ไหมคะคุณพัฒคุณเมนูเขาบอกว่าอะไร
เขาบอกว่าอะไรครับ
สงสัยเหมือนกันค่ะ
เขาบอกว่าถ้าคุณมามีเซ็กส์กับเราเราจะให้เกรด4กับคุณทั้งที่เนี่ยคือคำพูดจากปากของครูที่เป็นผู้สอนนักเรียนในปัจจุบันที่สังกัดโดยกระทรวงศึกษาธิการแล้วกระทรวงศึกษาธิการก็ไม่ได้มาควบคุมดูแลตรงนี้เลยด้วยซ้ำนะคะ ล่าสุดก็มีเหตุการณ์ทางการเมืองที่นักเรียนชู3นิ้วทุกคนได้ไปชู3นิ้วกันบ้างไหมคะเพื่อแสดงจุดยืน ทุกคนโดนด่าไหมคะ เนี่ยค่ะเขาบอกว่าครูต้องเป็นกลางทางการเมืองแต่พอเราชู3นิ้วเขาเรียกตำรวจเข้ามาจับเราใช่เรื่องไหมคะ
ไหนโรงเรียนไหนมีตำรวจเข้ามาบ้างครับ
ไม่ธรรมดากระทรวงศึกษาธิการคะถ้ามองเห็นก็มาช่วยรบกวนดูแลหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ กระทรวงศึกษาธิการมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบตรงนี้ออกหนังสือมา1แผ่นบอกว่าเอาล่ะนักเรียนทุกคนสามารถพูดสิทธิเสรีภาพของตัวเองสามารถแสดงความเห็นทางการเมืองได้แต่ถามว่านักเรียนได้รับสิทธิเสรีภาพไหมก็ไม่ใช่ไหมคะคุณเมนู
ไม่เลยค่ะ
แถมยังลิดรอนอีกต่างหาก
ทุกคนคะ ข้อเรียกร้องข้อที่2คืออะไรคะ ยกเลิกกฎระเบียบแล้วกฎระเบียบคืออะไรกฎระเบียบมีไว้เพื่อเป็นข้อตกลงในการอยู่ร่วมกันในสังคม แต่เรานักเรียนที่ใช้กฎระเบียบไม่เคยมีสิทธิ์ตั้งกฎในโรงเรียนเลย และในปัจจุบันเนี่ยมีหลายๆอย่างที่กฎระเบียบค่อนข้างล้าหลังสำหรับสมัยนี้และผู้ใหญ่ก็ไม่มีเหตุผลมากพอที่จะตอบพวกเราว่าตั้งมาทำไม
ปกติเขาตอบว่าอะไรคะคุณเมนู
เพื่อความเป็นระเบียบในสังคมค่ะ
ทำกันมานานแล้วเนาะ
แต่บางครั้งเขาก็ยังไม่ทำตามกฎระเบียบเลยนะครับ
โอ้เรื่องนี้พูดกันอีกยาวค่ะ แล้วก็ กระทรวง คุณไม่ได้กำหนดความผิดร้ายแรง และทำให้โรงเรียนคิดว่าความผิดร้ายแรงคือระเบียบการแต่งกายนักเรียนทุกคนช่วยตอบกระทรวงหน่อยค่ะการแต่งกายมันผิดร้ายแรงไหมคะ ไม่เคยผิดเราจะแต่งตัวยังไงก็ไม่เคยผิดต่อให้เราจะเป็น LGBT เป็นทรานส์เป็นชายหรือหญิงแท้หรือ non binary การแต่งตัวแบบนี้ไม่ได้ทำให้การเรียนของเราแย่ลงค่ะ งั้นขอถามทุกคนอีกรอบได้ไหมคะทุกคนรู้ไหมคะว่าไดโนเสาร์สูญพันธุ์เพราะอะไรคะ ใช่ค่ะอุกกาบาตพุ่งชนค่ะและตอนนี้ทุกคนที่มาอยู่ที่นี่เพื่อที่จะมาเรียกร้องอนาคตการศึกษาที่ดีกับเราทุกคนคืออุกกาบาตค่ะ ทุกคนคะ และคุณไดโนเสาร์ทั้งหลายคะโลกใกล้จะแตกแล้วค่ะ ครูบางท่านมีการใช้อำนาจเพื่อกดขี่นักเรียนเพื่อสร้างฐานอำนาจนิยมเพื่อเอาความกดขี่ที่ตัวเองเคยได้รับมาใช้กับนักเรียนทุกคนมันไม่ใช่เรื่องที่คนมีวุฒิภาวะควรทำค่ะ งั้นขอเปลี่ยนไปถามผู้ใหญ่บ้างนะคะคุณผู้ใหญ่ที่มาตรงนี้ทุกท่านทุกคนลองนึกย้อนกลับไปดูกฎระเบียบในโรงเรียนที่ตัวเองเคยดูมา คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมคุณต้องเจอกฎนั้นกฎที่ช่วงชิงอิสระของคุณไปกฎที่ช่วงชิงสิทธิและเสรีภาพของคุณไป คุณอยากให้รุ่นต่อไปเจอแบบนี้ไหมคะช่วยตอบหน่อยค่ะ เปลี่ยนค่ะกฎควรเปลี่ยนและบทลงโทษในโรงเรียนบางข้อ มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนซึ่งในยุคนี้ที่สิทธิและเสรีภาพควรเป็นสิ่งที่ทุกคนได้รับอย่างเท่าเทียมกัน แล้วคุณเป็นใครมาเอามันไปจากพวกเรา ซึ่งบทลงโทษเนี่ยมันกำลังคุกคามนักเรียนค่ะทุกคน ทั้งคุกคามทางด้านสภาพจิตใจหรือคุกคามทางด้านร่างกายและหลายคนและนักเรียนหลายๆคนสูญเสียความมั่นใจของตัวเองไปถูกลดรอนศักยภาพของตัวเองไปเพียงเพราะว่ากฎระเบียบที่ไร้เหตุผลของพวกเขากำลังตีกรอบพวกเราค่ะ คุณบอกว่าเราเรียกร้องแต่สิทธิไม่เคยทำหน้าที่แล้วหน้าที่นักเรียนที่ดีของคุณคืออะไรคะคุณไม่สามารถตอบเราได้เลยแม้แต่สักนิดเดียว และบทลงโทษที่มาจากความสุขในการใช้อำนาจของครูก็ไม่ได้อยู่ในการดูแลของกระทรวงศึกษาธิการด้วยนะคะเรื่องนี้เขาจะมีคำตอบว่ายังไงคะทุกคนสงสัยไหมคะ นักเรียนทุกคนมีสิทธิและเสรีภาพนี่คือสิ่งที่เราพูดย้ำๆซ้ำๆเราไม่ใช่หุ่นเชิดไม่ใช่หุ่นยนต์ของระบบการศึกษาไทยแต่เราคือนักเรียนนักเรียนคือเยาวชนทุกคนคือมนุษย์ที่มีจิตใจมีสิทธิในการแสดงออกเสรีภาพของตัวเองค่ะขอบคุณค่ะต่อไปเป็นกฎระเบียบข้อ
สำหรับข้อที่3นะครับก็คือการปฏิรูปการศึกษาขอยกบทความจาก หนังสือพิมพ์พุทธศักราชปี 2541 เขาบอกว่าปฏิรูปการศึกษาเนี่ยที่พูดหลายๆรอบเนี่ยไม่สามารถเรียกว่าการปฏิรูปการศึกษาได้หากไม่มีการเปลี่ยนแปลงในระบบการศึกษาครับ แล้วประเทศไทยเนี่ยปฏิรูปมาแล้วกี่ครั้งเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหม เราก็ยังเรียนวิชาเดิมๆเรายังไม่ได้เรียนสิ่งที่เราชอบเลยด้วยซ้ำ โดยเขาได้สรุป2ข้อใหญ่ๆไว้ว่าการศึกษาเนี่ยถูกวางเป้าหมายให้รับใช้สิ่งอื่นที่ไม่ใช่ชีวิตของเราจบไปเราไม่จำเป็นต้องเอาวิชาที่เราเรียนเนี่ยไปใช้ด้วยซ้ำเราควรจะได้เรียนวิชาทักษะชีวิตไหม
ปัจจุบันเนี่ยมีการสอนอะไรที่มันไร้สาระเยอะมากจริงไหมครับ
ก็ค่านิยม12ประการนะครับที่หล่อหลอมให้พวกเราจำอยู่นั่นแหละมันใช้ได้จริงเหรอครับ
ลูกเสือ ค่ะ
แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับเขาบอกว่าความรู้ที่เขาถ่ายทอดให้พวกเราเนี่ยเป็นความรู้สำเร็จรูปที่เขายัดเข้ามาไม่ว่าเราจะมีภูมิหลังยังไงไม่ว่าที่บ้านเราจะเป็นคนยังไงทำอาชีพอะไรเราไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เลือกเรียนด้วยซ้ำสมมุติพ่อแม่เนี่ยทำอาชีพค้าขายลูกอยากเรียน marketing ลูกได้เรียนไหมครับต้องรอจนถึงมหาลัยเลยเหรอครับ และอีกอย่างหนึ่งที่กระทรวงยังทำไม่ได้ในตอนนี้ คือมาตราที่ 29 ของอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก กล่าวชัดเจนว่าการศึกษาต้องสามารถประกันการเพิ่มพูนทักษะรวมถึงพัฒนาการทางร่างกายบุคลิกภาพและจิตใจของเด็กๆแต่กระทรวงการศึกษาธิการไม่มีการใส่วิชาการเรียนรู้ทางสังคมและอารมณ์ของตัวเองเข้ามาด้วยซ้ำนักเรียนไม่รู้ว่าจะต้องยับยั้งอารมณ์ของตัวเองยังไงไม่รู้ว่าต้องแสดงออกทางสังคมยังไงว่าตัวเองชื่นชอบสิ่งนี้หรือตัวเองไม่ชอบสิ่งนี้พอเราถามเขาคุณก็บอกว่าจะถามทำไมเรียนไม่เข้าใจหรอไม่ตั้งใจเรียนหรอทั้งที่เราโจทย์จนมือจะหงิกอยู่แล้วครับ
ผู้ใหญ่เนี่ยชอบถามเราว่าจบไปจะทำงานอะไรหรือว่าคิดหรือยังว่าอยากจะเรียนอะไร คำถามแบบนี้เนี่ยค่ะมันก็เป็นเพราะว่าเขาอะไม่เคยสอนให้เราคิดเองเลยไม่ใช่เหรอคะว่าเราอะจะต้องเป็นอะไรสุดท้ายแล้วอะพอเราเรียนอะไรมาเขาอะ ก็ต้องตีกรอบให้เราเรียนตามที่เขาต้องการอยู่ดีค่ะ
จากที่คุณนายพูดเนี่ยต่างประเทศอ่ะเขาไม่ได้กำหนดเด็กอยู่ในกรอบแต่ว่าให้เด็กอ่ะลองออกไปใช้ชีวิตนอกกรอบแล้วบอกเด็กว่าอันนี้ดีหรือไม่ดีแล้วค่อยมาบอกว่าอันนี้ควรทำหรือไม่ควรทำแต่สิ่งที่คุณบอกคือไม่ควรทำแล้วคุณไม่บอกเลยว่าเหตุผลมันคืออะไรเช่นคุณไม่อนุญาตให้เราไว้ผมเพราะอะไรครับเพราะเหาเหรอนี่มันไม่ใช่ยุคสงครามโลกนะ โครงการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้อ่ะถึงแม้ว่าจะลดเวลาเรียนในห้องก็จริงแต่คุณไม่ได้สนับสนุนเลยอุปกรณ์ในการเรียนออนไลน์คุณไม่ได้สนับสนุนแล้วคุณจะให้เราเพิ่มเวลารู้อะไรเราเล่นกีฬาในโรงเรียนไม่ได้ด้วยซ้ำสเก็ตบอร์ดเราเล่นในโรงเรียนไม่ได้ด้วยซ้ำเราโดนครูยึดสเก็ตบอร์ดไป2 อันแล้ว เราเคยมาพูดเรื่องการศึกษาวิชาสุขศึกษาของนักเรียนที่เป็น LGBTQ แทนที่เขาจะบอกว่านักเรียน LGBTQ เนี่ยมีแบบไหนบ้างเขากลับบอกแค่รักร่วมเพศแล้วมันคืออะไรอ่ะ สุขศึกษาเนี่ยบอกแต่ให้เราอ่ะอยู่บ้านนะอย่าไปเที่ยวกับผู้ชาย2 ต่อ 2แทนที่จะบอกว่าเนี่ยคุณควรจะบอกผู้ชายยังไงว่าคุณอ่ะไม่อยากได้หรือผู้ชายควรจะบอกผู้หญิงยังไงว่าผู้ชายไม่พร้อมหรือยังไงคุณสอนให้เราใส่ถุงยางเป็นก็จริงแต่คุณไม่ได้สอนด้วยซ้ำว่ามันมีอะไรบ้างว่ามันมีโรคอะไรบ้างมันรักษายังไงคุณได้บอกไหม ตอนนี้อ่ะเอดส์อ่ะมียาเพรพที่ต้องกินก่อนที่จะไปมีเพศสัมพันธ์แล้วคุณอ่ะได้บอกไหมว่ามันมียานี้แจกอ่ะคุณได้บอกไหม อีกเหตุผลหนึ่งที่ทุกคนอ่ะต้องมาเรียนไกลๆบ้านอ่ะเพราะไม่มีโรงเรียนที่ดีอ่ะอยู่ใกล้บ้านเลย ในกรุงเทพอ่ะมีโรงเรียนชื่อดังแค่ไม่กี่โรงเรียน แล้วโรงเรียนที่แบบคุณไม่ได้สนใจอ่ะเขาจะเรียนอะไรกันน่ะ คุณครูที่ดีๆก็ถูกส่งมาอยู่ในโรงเรียนที่ชั้นนำแต่ว่าพวกเราอ่ะได้เรียนแต่แบบวิชาที่แบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะเช่นคอมอย่างเงี้ยเขายังสอนให้เราเขียนโปรแกรมภาษา C ทั้งที่แบบมันยังมีอะไรที่มันสูงมากกว่านี้ เขาเคยบอกเราว่าเขาจะสอน Photoshop เราจะสอน AI เราเขาไม่สอนเขาบอกว่า เพราะว่ารัฐบาลไม่ได้ผลักดันอุปกรณ์ทางการเรียนคอมสเปคไม่สูงพออย่างนี้เหรอที่คุณบอกว่าจะพัฒนาประเทศไทยอ่ะ เราว่ามันไม่ใช่การศึกษาไม่ใช่แบบประเทศไทยแบบ 4.0 อ่ะมันคือแบบลบ 0.1 อ่ะ แล้วการที่แบบว่าครูอ่ะบอกว่าเรามีคะแนนเยอะกว่าคนนี้ประกาศเป็นการประกาศคะแนนหน้าห้องอ่ะมันทำให้เด็กที่ได้คะแนนน้อยอ่ะมีสุขภาพจิตที่แย่ลงทุกวันนี้มีนักเรียนหลายคนมากๆที่เข้าพบกับจิตแพทย์แต่เขาไม่สามารถบอกเพื่อนได้เพราะครูยังเห็นว่าสิ่งพวกนี้เป็นสิ่งปกติผิดสิ่งที่ผิดปกติ คุณไม่ได้จัดหางบหรือการหรืออะไรก็ตามอ่ะที่ทำให้เราอ่ะได้พบจิตแพทย์ด้วยซ้ำแต่ละโรงเรียนมีแต่ครูแนะแนวที่เรียนจิตวิทยาขั้นพื้นฐานถามจริงครับว่ามันช่วยเราได้หรอ มีห้อง counseling ก็จริงอ่ะแต่คุณไม่เคยเปิดใช้อ่ะเราเข้าไปอีกทีอ่ะคือมีแต่ใยแมงมุมคืออะไรวะ แบบทดสอบของแนะแนวที่คุณทำกันอ่ะมันเป็นแบบทดสอบที่ล้าหลังมากเดี๋ยวมันมีแบบทดสอบที่มันดีกว่านี้แล้วมันแบบทำให้เราอ่ะมีประสิทธิภาพที่ดีกว่านี้แต่คุณไม่เคยเอามาให้เราใช้ด้วยซ้ำคุณทำตามหนังสือเดิมอ่ะที่แบบ2548อ่ะนี่มัน2563นะคุณ
เรากำลังอยู่ในระบบการศึกษาที่มีรูปแบบที่เขาอยากให้เราเป็นแบบนั้น แต่เขาไม่เคยทำให้เราดูเป็นตัวอย่างเลย
หรือจริงๆอ่ะเขาแค่อยากให้เราเป็นขี้ข้าเป็นทาสภายใต้อำนาจของเขาเหมือนเดิมแบบทุกๆรุ่นที่ผ่านมาเขาก็เลยยัดเยียดการศึกษาแบบนี้ให้กับเรา
เขาสอนให้เราพูดแบบคำสั่งเดิมๆอ่ะเช่นแบบครับใช่ครับผมไม่ถามแล้วครับผิดแล้วครับอย่างเงี้ยเขาสอนให้เราพูดชุดคำสั่งเดิมๆที่เขาป้อนเรามาแล้วเราไม่มีสิทธิ์ตั้งคำถามเลยหรอว่าแบบทำไมถึงเป็นแบบนี้ทำไมถึงเป็นแบบนั้น
ทุกคนเชื่อในกฎแห่งกรรมไหมคะ วันนี้เรามาเพื่อเรียกร้องสิ่งที่เราควรได้ เราทุกคนมาเพื่อเรียกร้องอนาคตดีๆที่เราควรได้รับ เรามา เพราะความผิดพลาดของกระทรวงศึกษาธิการ วันนี้กรรมตามสนองคุณมาถึงหน้ากระทรวงแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ